สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับมาสเตอร์ธนทัศน์นะครับ ในวิชาพลศึกษา วันนี้นะครับมาสเตอร์จะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรม การกระโดดทำไมต้องกระโดดนะครับ เพื่อ ฝึกกล้ามเนื้อขาของเราให้แข็งแรงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฝึกการกระโดด เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนนะครับ เด็กๆพูดตามมาสเตอร์นะครับ JUMP Again one more time JUMP แปลว่ากระโดด ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฝึกการกระโดดพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลย
Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop. Now let's stop. Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop. Now let's stop. Tip, toe, tip, toe, tip, toe, tip, toe. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Swimming, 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 swimming. Now let's sleep. Now let's sleep. <gasps> Wake up! It's time to go! Are you ready to go fast? Okay! Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop, now let's stop. Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop, now let's stop. Whew!
ต่อไปนะครับอบอุ่นร่างกาย2ท่านะครับท่าที่1ท่าบิดเอวนะครับพร้อมแล้วแยกขา กางแขน บิดเอวนะครับนับ1 10เป็นภาษาอังกฤษพร้อมกัน one two go เริ่ม one two three four five six seven eight nine 10 Attention ต่อไปครับอุ่นท่าที่2นะครับ ท่าแตะสลับพร้อมแล้วแยกขา กางแขน พร้อมแล้วนับถึง10เป็นภาษาอังกฤษพร้อมกัน one two go เริ่ม one two three four five six seven eight nine 10 Attention วนร่างกายเสร็จแล้วเราไปฝึกระเบียบแถว1รอบนะครับ วันนี้ฝึกซ้ายนะครับ ซ้ายหันนะครับ พร้อมแล้ว left face one two left face one two ต่อไปครับเราจะกลับหลังหันนะครับ about face one two attention เราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วนะครับ ฝึกระเบียบแถวเสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะฝึกการกระโดดนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราฝึกการวิ่งนะครับ วันนี้เราฝึกการกระโดด เราจะเพิ่มอุปกรณ์เป็นลูกบอล3ลูกนะครับ พร้อมกันแล้ว right face one two ฝึกการกระโดดเท้าคู่นะครับ5เที่ยวนะครับ พร้อมแล้ว Are you ready? พร้อมกันแล้วนะครับ one two go เริ่ม กระโดดกลับครับ one หนึ่งรอบนะครับ รอบที่2 go กลับ ต่อไปครับรอบที่3นะครับ go กลับ ไปครับรอบที่4นะครับ go เอากลับครับ ไปรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้าย รอบที่5นะครับ go กระโดดกลับ Attention เก่งมากนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ วันนี้สนุกใช่ไหมครับ เด็กๆอยู่ที่บ้านนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงหมั่นออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วพบกับมาสเตอร์ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย